สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ,ะดูข้อที่1เลย2,305หาร5เท่ากับสี่เหลี่ยมเขาให้หาอะไรบ้างโจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหาคือนักเรียนต้องแต่งเรื่องขึ้นมา1เรื่องโดยใช้ตัวเลขที่เขากำหนดให้ก็คือใครอะใครทำอะไรอะใครทำอะไร โอเคนะโจทย์ปัญหาใครทำอะไรโอเคนะคะใครเช่นพ่อแม่ป้าหรือครูใครก็ได้ทำอะไรเช่นซื้อของทำกับข้าวทำขนมนะคะอ่ะโดยเมื่อเราตั้งโจทย์ปัญหาแล้วเราจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกเนาะมาดูข้อแรกกันเลยนะคะข้อนี้เป็นการหารปกติเวลานักเรียนทำโจทย์ปัญหาการหารนักเรียนจะเจอคำว่าแบ่งถูกไหม แบ่งเช่นครูบอกว่าครูแบ่งขนมให้เพื่อน5คนอ่าแบ่งขนมให้เพื่อน5คนคนละเท่าเท่ากันนะคะคำที่ต้องมีในโจทย์ปัญหาการหาเลยคือคำว่าแบ่งโอเคไหมแล้วก็ เท่าเท่ากันนะคะหนูอาจจะแบ่งอะไรก็ได้แต่มันต้องเท่าเท่ากันเนาะถ้าไม่เท่ากันก็จะไม่เป็นการหารนะคะอะตอนนี้เรามีตัวเลข2ตัวคือ2 3 0 5หารอยู่กับ5โจทย์ปัญหาครูบอกว่าหนูต้องรู้ก่อนว่าใครถูกไหมใครสมมติครูใช้เป็นแม่และกันนะคะแม่อะทำอะไรทำอะไรก็คือแม่ เช่นครอวจ,จะบอกว่าแม่มีแป้ง2,305กิโลกรัมหน่วยของแป้งคือเป็นกิโลกรัมนะคะโอเคไหม2,305มาจากไหนก็มาจากโจทย์ตรงนี้โอเคนะคะใช้ตัวแรกไปแล้วโอเคก็คือค่าทิ้งได้เลยเราไม่ต้องสนใจมาแล้ว โอเคไหมคะต่อมาเขียนว่าต้องการต้องการแบ่งอันนี้ใครก็คือแม่ถูกไหมทําอะไรก็คือแม่ต้องการแบ่งต้องการแบ่งแป้งมีคําว่าแบ่งแล้วเห็นไหมแบ่งแป้งเป็น ถุงถุงละเท่าเท่ากันเค okay. นะคะตอนนี้เรามีคีย์เวิร์ดแล้วคือแบ่งกับเท่าเท่ากันใครก็คือแม่ถูกไหมทำอะไรก็คือมีแป้ง2,305กิโลกรัมต้องการแบ่งแป้งเป็น5ถุงถุงละเท่าเท่ากันคราวนี้โจทย์ปัญหาของเราต้องมีคำถามถูกไหมคะคำถามก็คือแม่ จะแบ่งแป้งได้กี่ถุงอ่าโอเคนะนักเรียนมาดูตัวแรกตัวเลขแรกของเราที่มีคือ2 3 0 5ครูใช้ไปแล้วถูกไหมคะตัวเลขที่2ก็คือเลข5นี่ครูก็มีเลข5ถ้าใช้ครบถือว่าโจทย์ปัญหาถูกต้องนะคะอย่าลืมต้องมีคำว่าแบ่งแล้วก็คำว่าเท่าเท่ากันด้วยนะคะถึงจะ เป็นโจทย์ที่แสดงถึงการหารโอเคนะอ่ะคราวนี้เขาถามว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามอะไรมาดูมันทันนี้ค่ะโจทย์ถามโจทย์ถามทําเหมือนเดิมเลยตอนนี้นักเรียนได้แต่งโจทย์ขึ้นมาแล้ว โจทย์ก็คือแม่มีแป้ง2,305กิโลกร,รมัมต้องการแบ่งแป้งเป็น5ถุงถุงละเท่าเทกันแม่จะแบ่งแป้งได้กี่ถุงโจทย์ถามอะไรก็คือแม่จะแบ่งแป้งได้กี่ถุงถูกไหมคะหนูก็เอาคําจากที่หนูแต่งขึ้นมาเนะะี่ยค่ะมาเขียนตรงนี้เลยแม่จะแบ่งแป้งได้กี่ ่าโอเคนะทําเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ใช้โจทย์ที่เราแต่งขึ้นมาต่อมาโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกก็คือสิ่งที่เหลือที่เรายังไม่ได้เขียนก็คือแม่มีแป้ง2,305กิโลกร,รมัมต้องการแบ่งแป้งเป็น5ถุงถุงละเท่าเกันถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกอ่ะแม่มีแป้ง2,305กิโลกร,รมัม ต้องการแบ่งแป้งเป็นห้าถุงถุงละเท่าเท่ากันอ่าแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกโอเคนะสำหรับวันนี้นะคะ แค่นักเรียนแต่งโจทย์ปัญหาเนาะแต่งโจทย์ปัญหาแล้วเขียนสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกถือว่าเสร็จเลยนะคะถือว่าเสร็จแล้วไม่ต้องแสดงที่ทำมาให้ครูนะคะวันนี้ต้องการให้นักเรียนแต่งโจทย์ปัญหา แล้วเขียนว่าโจทย์ทำอะไรโจทย์บอกอะไรนะคะอย่าลืมใช้ตัวเลขให้ครบนะคะมี2ตัวใช้ให้ครบทั้ง2ตัวเครื่องหมายหารคําที่บ่งบอกว่าหารคือมีคําว่าแบ่งถูกไหมแล้วก็เท่าเท่ากันอย่าลืมนะคะมีไม่ให้ครูด,ด้วยนะหนูจะใช้เป็นคนอื่นก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้เป็นแม่ก็ได้อาจจะใช้ชื่อตัวเองเป็นพี่ป้านนะ,ะก็ได้นะคะแล้วแต่คือแล้วแต่ ที่นักเรียนจะสร้างสรรค์ออกมาได้เนาะแต่ขอให้มีตัวเลขครบแล้วมีคำว่าแบ่งมีคำว่าเท่าเท่ากันโอเคนะคะไม่ต้องแสดงวิธีทำหาคำตอบให้ครูนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ